ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ให้มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube คิง ผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้ก็พารับชม SANY นะครับ SY หนึ่งสามห้า C นะครับไอ้หนุ่มทีนะครับ จากแดนเป็นดินใหญ่ แม่ลุยงานตีป่านะครับ ประเดิมงานแรกนะครับ งานตีปลา โอ้โหโอ้ SANY SY หนึ่งสามห้า C นะครับ แหมเป็นรถขุดขนาดสิบสามตันครึ่งนะครับ จากค่าย SANY นะครับ ใช้เครื่องยนต์ ซี เจ เจ นะครับ Isuzu เก้าสิบเจ็ดจุดสี่แรงม้านะครับที่ สองพัน รอบนะครับ ต่อนาที ปั๊มนี่เป็นปั๊มคาวาซากินะครับ เค เจ็ด วี พุ่งทีนี่ ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตรนะครับ อยู่มามเสริมเป็นเหล็กพิเศษนะครับเชื่อมนอกเชื่อมใน มีลายแยกแอปล้อมนะครับลายไตปิ้งจากโรงงาน ช่วงล่างนี่ล้อเลอร์เจ็ดลูกนะครับแกเดียหนึ่งลูก ใบเต็กนี่เจ็ดสิบเซนนะครับ น้ำหนักก็สิบสามตันครึ่งนะครับ ชุดหลอดไฟเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับผม โรงงานแรกนะครับวันนี้ไม่แกะกล้องนะครับกันนี้ ตีปลานะครับ แม่ติดต้นยางครับมุมนี้ นี่ครับการอยู่ตาบายบอส วันนี้เรามาสองช่องนะครับ โอ้ ตาต่อหม้อเนี่ย ไปเจอต่อหม้อบ้านนะครับ นี่ไหม โอ้ยต้นเต้าด้วยเนาะ อ่าตอนนี้ไม่เลือกครับ สนใจก็ติดต่อ SANY ไตยนนะครับ หรือว่า ติดต่อเซลล์เกมนะครับ เซลล์พี่เกม โอ้อะครับโอ้ อันตรายอันตราย แม่ คนขับนี่ต้องมีประสบการณ์นะครับ อาตีปลานะแมนไม้ดีดมาได้นะครับดีดกระจกนะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับวันนี้ ไอ้หนุ่มตี ใช้ดีนะครับ SANY ช่วงนี้ก็ แหมก็ออกกันเยอะนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะทำการแสดงล้มต้นเปล่านะครับ ต้นมะพร้าว แกหามุมอยู่นะครับ โอ้ลงไปอันไหม ลงไปอัน ลงไปนั่นแหละ โอ้ ครับโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ